Got me in a state of mind. I don't know what to do with my.
น่ารักคมคายเซ็กซี่คุณมีดีอะไรเรามาดูดวงกันนะครับ วันนี้ด้านดีๆของคุณนะจะเป็นด้านไหนนะด้านของความน่ารักหรือเปล่า ด้านของความมีคารมคมคายนะหรือว่าเอ่อหน้าตาคมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะนับนะมีทุกความคมเลยใช่ไหมบ้านอาคม <laughs> หรือว่าจะเป็นความเซ็กซี่นะโอ้อันนี้ก็ออกแนวแบบว่าสิบแปดบวกสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเรามีดีอะไร คุณมีดีอะไรนะครับ คนเรามันต้องมีดี คนเรามันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีดีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็บอกว่าตัวคุณเนี่ยโอ้อันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีนะติไปหมด <laughs> เอ๊ะแล้วฉันมีข้อดีอะไรเขากลับหาไม่เจออันนี้คุณต้องรีบเพ่นละนะครับ เพราะว่าคุณไม่ได้ได้มิตรนะ <laughs> คุณได้คุณได้ศัตรูมานะเออคือพูดแต่ละเรื่องนี่ไม่มีดีเลยนะ คนเรามันต้องมองแบบว่าโฟกัสด้านบวกด้วย คือไม่ใช่เพื่อทำให้ชื่นใจ แต่มันต้องรู้ว่าตัวเราอ่ะจะพลิกด้านลบอ่ะให้กลายเป็นด้านบวกได้ยังไงบ้าง นะครับ คุณสมบัติที่แย่ที่สุดเลยเนี่ยถ้าหันมุมที่ถูกต้อง มันจะกลายเป็นคุณสมบัติที่ดีที่สุด นึกถึงตัวเองแล้วเลือกไพ่นะครับ กองที่หนึ่งนะครับ กองเรือกองที่สองนะครับ กองม้า และกองที่สามนะครับ บิชอปครับ เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะครับ กดที่ time stamp เลือกรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับ เอาละสวัสดีชาวกองที่หนึ่งนะครับ กองที่หนึ่งของเราคือกองเรือนะ topic ของเราวันนี้ก็คือน่ารักคมคายเซ็กซี่คุณมีดีอะไร เรามาส่องด้านดีของตัวคุณกันเริ่มจากไพ่ที่คุณเลือก ไพ่ที่คุณเลือกวันนี้เป็นไพ่ Four of Swords นะครับ Four of Swords หมายถึงการพักผ่อนนะ บางครั้งอาจจะหมายถึงการหยุดชะงัก หมายถึงการนอนนิ่งๆนะครับ หมายถึงการแบบนอนเฉยๆก็ได้นะ บางคนแบบพักรบกำลังเหนื่อยก็เลยต้องมีการแบบพักรบนิดนึงนะครับ ชาวกองนี้จึงมีความรีแลกซ์นะครับ ชอบการพักผ่อนนะครับ มีการพักผ่อนที่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวคุณพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ ชีวิตของคุณจะมีคุณภาพนะครับ อย่าลืมแบ่งเวลาไปพักผ่อนด้วยนะครับ แล้วก็ในมุมมองที่คนรอบข้างมองคุณเข้ามาเนี่ย เขามองว่าตัวคุณมีความผ่อนคลายนะครับ เป็นคนแบบ สบายๆ เป็นคนแบบบางเบานะครับ เป็นคนที่ไม่ต้อง อยู่ด้วยแล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะครับ เป็นช่วงเวลาที่มันว่างๆนะ ว่างจากการคิดลบทั้งปวงก็ได้นะเรามาดูกันนะว่าอะไรที่เป็นพลังงานของคุณด้านดีของคุณนะครับ อันไหนดูหน่อยซิมีอะไรบ้างหกดาบ นี่ ราชินีดาบนะ ราชา ราชาเหรียญนะครับ ไฮโรแฟนต์ครับ ลักษณะชาวกองนี้เนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับ ไพ่ของการเป็นผู้ใหญ่เนี่ยปรากฏขึ้นมาชัดเจนมากเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบโตแล้ว ไม่ว่าจะเป็นใหญ่ทั้งหน้าที่การงานไหวใหญ่ทั้งวัยวุฒิวัยวุฒิก็คืออายุนะ หรือว่าบางคนเนี่ยเป็นในลักษณะของการเป็นคนมีวุฒิภาวะก็ได้ นะ เวลาที่ เรื่องที่เด็กๆเขาร้อนเรื่องที่เด็กๆเขาเต้นกันน่ะเราก็จะไม่ร้อนไม่เต้นไม่หมุนไปตามเรื่องที่ทางโลกกำหนดให้เราต้องหมุนนะครับอันนี้แสดงว่าเราเป็นคนที่แบบเข้าใจโลกในระดับหนึ่ง เข้าใจโลกเข้าใจในจิตใจของมนุษย์ เข้าใจในการทำงานในจิตใจของมนุษย์เราสามารถส่องเข้าไปในจิตใจของตัวเองได้ทุกทุกครั้งทุกครั้งที่เกิดขึ้นกับ จิตใจของเราทุกครั้งที่อารมณ์เกิดขึ้นนะในจิตใจของเรานะครับทำให้เราเป็นคนที่นิ่งและมีความมั่นคงชาวกองนี้เวลาที่คุณทำงานคุณทำงานได้แบบเด็ดเดี่ยว เด็ดเดี่ยวมาก นะครับ ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดนะเป็นคนตรงนะครับทำให้คุณเนี่ยมีการเงินนะครับ ราชาเหรียญนะมีการเงินที่มั่งคั่งเป็นคนที่มั่งมี นะเป็นคนที่มีมีโชคมีลาภเรื่องการเงินนะ เออจะบอกว่าโชคลาภแบบฟลุกๆก็ไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่า วิธีการดำเนินชีวิตของคุณนะมัน support ให้มีเงินไหลเข้ามาเทเข้ามานะครับเป็นที่ปรึกษาเป็นที่พึ่งพิงให้คนอื่นได้เป็นคนที่ relax นะ เออจริงจังในเรื่องการงานนะแต่เวลาที่มาปรึกษาปัญหาชีวิตอะไรเงี้ยเขาจะรู้ว่าตัวคุณเนี่ยเป๊ะ นะตัวคุณจริงจังแล้วก็ที่สำคัญคือถ้ามันเป็นเรื่องของเขามันไม่ได้เกี่ยวกับงานไม่ได้ทำให้ตัวคุณเดือดร้อน คุณก็จะ รับฟังอ่ะเออแล้วก็เออให้เหตุผลอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้บังคับให้เขาต้องเลือกทางเดียวกับที่คุณเสนอนะ จึงเป็นคนที่แบบสบายๆในสายตาเพื่อนด้วย อย่าลืมเอา energy เหล่านี้ไปใช้นะถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี energy เหล่านี้ลองเอาไปใช้ดูเพราะมันเป็นมุมน่ารักมุมดีๆและ topic ของเราน่ารักคมคายเซ็กซี่ตกลงมีดีอะไรเนี่ยสองดาบนะครับ The Wheel นะเป็น Wheel of Fortune ของเรานะครับ King of Swords นะความคมของคุณเนี่ยมาโดดเด่นมากนะครับ แปดไม้ถ้าเกิดว่าคุณอายุเยอะแล้วเนี่ยหรือว่าอายุเยอะน้อยก็ตามเนี่ยความมีวุฒิภาวะของคุณความเป็นผู้ใหญ่ความมาชัวร์ของคุณเนี่ย เป็นจุดเด่นของคุณนะ มันไม่ใช่น่ารักและมันไม่ใช่ความเซ็กซี่แต่มันเป็นความมีวุฒิภาวะความเป็นคนที่มั่นคงในอารมณ์ราวกับว่าคุณได้ผ่านโลกนี้มาจนรู้แล้วเออปัญหาเนี้ยมันทำให้จิตใจของเรากระเทือนไปในด้านนี้พอจิตใจกระเทือนไปในด้านนี้เราอาจจะออก action แบบนี้แต่คุณอาจจะไม่ได้ออก action ตามตามที่ใจของคุณมันเรียกร้องก็ได้ นะเออคือโลกภายนอกมันสั่งให้คุณร้อนแต่ใจคุณไม่จำเป็นต้องร้อนไปด้วยนะครับ แต่เวลาพูดพูดตรง <laughs> ก็เป็นคนค่อนข้างพูดตรงนะ จึงมีความคมคายในคำพูดในการใช้เหตุผล คุณเป็นนักใช้เหตุผลที่ดีนะครับไพ่เหตุผลเนี่ยค่อนข้างเด่น นะไพ่ดาบในเชิงเหตุผลเนี่ยจะค่อนข้างเด่นหยิบจับอะไรมาทำก็งอกเงยนะครับเพราะมีประสบการณ์การใช้ชีวิตมาเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานเรื่องของความเป็นคนตรงคนตรงในเรื่องของการทำงานเนี่ยคุณจะเป็นคนที่เก่งนะที่สำคัญคือหยิบจับอะไรมาทำก็โชคดีนี่คุณมีเอ่อเรื่องโชคลาภเหล่านี้อยู่ และที่สำคัญคือความฉลาดอ่าฉลาดนะ มีโชคลาภหยิบจับอะไรมาทำก็โชคดีมันดูลื่นไหลไปหมดเลย นะครับนี่คือลักษณะ ด้านดีของคุณ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเราช่วงนี้ หรือเป็นช่วงที่เราได้มีโอกาสพัฒนาอะไรนะจักรวาลส่งอะไรมาให้เราเก้าถ้วยนะครับการเป็นคนสงบนิ่งมั่นคงเด็กถือถ้วยนะเด็กถือถ้วยเป็นเรื่องของอารมณ์นะ หนึ่งเหรียญนะครับอ่าแล้วก็ Temperance นะครับการเชื่อมต่อกับสังคมคนรอบข้างโดยที่คุณยังเป็นตัวของตัวเองได้อยู่ เป็นคนที่รักตัวเองอยู่เป็นคนที่เคารพตัวเองอยู่แต่ยังมีนะสามารถใช้อารมณ์นะครับเรียนรู้เรื่องอารมณ์เข้าใจเรื่องของอารมณ์ของมนุษย์ นะเออเข้าใจว่าเออมันมีมุมของความดีใจมันเป็นอารมณ์เชิงบวกอย่างเงี้ยบริหารอารมณ์เชิงบวกนะเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคุณ นะในช่วงนี้นะครับทำให้คุณเนี่ยเป็นเหมือน สิ่งเหล่านี้เป็นของขวัญเลยนะ หนึ่งเหรียญเป็นของขวัญที่ได้จากจักรวาล นะครับถ้าถามว่าแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากเชื่อมต่ออยากบอกอะไรนะครับนี่ Temperance นะการพูดการบอกกล่าวจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ในความหมายเนี้ยก็คือเรื่องอารมณ์ นะ แน่นอนว่าเราทำงานเนี่ยเราไม่ใช้อารมณ์มาปนใช่ไหมแต่ว่าในที่นี้คือเรารับรู้อารมณ์ในด้านบวกของมนุษย์ เออเข้าใจในในความเป็นอารมณ์ของมนุษย์คุณก็จะเข้าใจโลกเนี่ยได้หลากหลายมุมมองได้หลากหลายมิติเข้าใจไม่ได้แปลว่าเราต้องเอาอารมณ์ร่วมหรือว่าไปทำตามแต่เข้าใจว่าเออเหตุใดคนคนหนึ่งจึงเกิดอารมณ์เช่นนั้น นะเป็นการทำความเข้าใจโดยไม่เอาตัวเราเข้าไปตัดสิน นะครับเพราะว่าคุณมีความมีวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วหยิบจับอะไรมาทำก็งอกเงยเป็นคนที่แบบหยิบจับงานเงินอะไรมาทำเนี่ยมันเติบโตมันพัฒนา มันเป็นด้านดีอยู่แล้วนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นความคมในเรื่องของแบบการใช้เหตุผลนะเออหนักเรื่องเหตุผลอยู่แล้วแต่การ support อารมณ์ support จิตใจคนอื่นก็เป็นเรื่องที่คุณสามารถพัฒนาแล้วก็เพิ่มได้ เรายังคงมีธรรมะแท้อยู่ เรายังคงปลอบใจคนได้อยู่โดยที่เราไม่ต้องไปแบบไปเขาเรียกอะไรไปอวยเขาให้ทำผิดๆราศีพฤษภโดดเด่นชาวกองนี้นะราศีธนูโดดเด่นดาวจันทร์นะในดวงชะตาคุณโดดเด่นและภพที่สองเกี่ยวข้องกับการเงินนะครับกระดุมพระนะโดดเด่นเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สองกองที่สองของเราคือกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือน่ารักคมคายเซ็กซี่คุณมีดีอะไรเรามาดูกันนะครับโอ้อยู่ไพ่ที่เพื่อนเลือก Temperance นะครับโอ้เป็นลักษณะของการเชื่อมต่อการพูดคุยการสื่อสารนะครับการส่งสารต่างๆนะครับการเชื่อมต่อกับจิตเบื้องสูงก็ได้การพัฒนาชีวิตพัฒนาจิตวิญญาณนะครับ Temperance เนี่ยแทนด้วยราศีธนูนะครับเป็นภพ เอ่อเป็นภพสุภะของโลก นะความเจริญงอกเงยต่างๆนะครับรวมไปถึงเรื่องของแบบเรื่องของธรรมะเรื่องของศีลธรรมต่างๆด้วยนะครับชาวกองนี้ก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องราวเหล่านี้ เรามาดูกันซิว่าอะไรที่เป็นพลังงานของคุณอีก อันไหนขอดูหน่อยซิมีอะไรอีก อืม นี่อ่ะ Judgment นะครับ Judgment นี่ก็หมายถึงการส่งสารได้เหมือนกันนะ Two of Swords Two of Swords Two of Swords หมายถึงการสื่อสารก็ได้ แต่เป็นการสื่อสารแบบระยะทาง เออเออ กองนี้การสื่อสารโดดเด่นนะ ราชินีเหรียญนะครับ แล้วก็เด็กถือถ้วย การสื่อสารของกองนี้ค่อนข้างจะโดดเด่น คุณมีทักษะในการสื่อสารนะครับ เป็น call center ได้ดี call center นี่ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นแก๊ง call center แบบผิดกฎหมายเลยนะ เอ่อ call center นี่มันจริงๆเดิมทีอาชีพนี้เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบเป็นคนที่ยกหูอ่ะ คุยกับคุยกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย เออ ติดต่อได้ดี รู้จักการพูด เวลาพูดอะไรเนี่ย คุณพูดดีนะ คนจะไม่ค่อยช้ำ คนจะไม่ค่อยช้ำเวลาที่ได้ยินคำพูดของคุณนะ ฝึกนิดเดียวเนี่ยเป็นเลย บางคนบอกพี่เข้มฉันไม่เห็นมีความสามารถนี้เลย คุณลองฝึกสักนิดหนึ่งนะ คุณจะเป็นเลย คุณจะโดดเด่นนะครับ แล้วเวลาพูดเนี่ย น่าฟัง นะ เออ พูดรู้ว่าสื่อสารอะไรเนี่ย คนจะเชื่อนะ คนจะเชื่อแล้วก็เข้าใจนะครับ แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้นะ แก้ปัญหาได้ไม่ยากนะครับ เป็นคนที่แบบว่า สามารถที่จะพูดคุยกับคนรอบข้างติดต่อสื่อสารได้ดี คุณโดดเด่นนะ skill ของการพูดคุณโดดเด่น อีกมุมหนึ่งที่น่ารักนะครับ ก็คือมุมของการแต่งตัว การแต่งตัวของคุณดูดีดูหรูดูแพง นะ พี่เข้มเชื่อว่าหลายคนอยากโทรปรึกษาคุณ หลายคนอยากยกหูคุยกับคุณ อ๋อ อีกอันหนึ่งที่หมายถึงนักสื่อสาร ทำเพจอะไรแบบนี้ก็ถือเป็นการสื่อสารนะ มันอาจจะไม่ใช่เป็นการสื่อสารทางตรง แบบมีใครสักคนหนึ่งคุยเราก็คุยอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้แบบอย่างนั้นทันทีนะครับ แต่เป็นลักษณะที่ว่า เอ่อ สื่อสารแบบ แบบ ทำ อินโฟกราฟิกนะ ทำกราฟิกต่างๆ พวกนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการสื่อสารนะ ส่งสารผ่านรูปภาพ การโพสต์ต่างๆนะครับ คุณสามารถทำได้ จะเก่งเรื่องโซเชียลด้วยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่สำคัญคือชอบพัฒนาตัวเองตลอดเวลา นะ ถ้าเป็นเด็กก็คงจะเป็นเด็กที่แบบเลี้ยงง่ายแต่งตัวดูดีดูสะอาดสะอ้านนะ เข้าใจเรื่องการแต่งตัวกองนี้แต่งตัวดูดี นะครับ สามารถเป็น influ ก็ได้ด้วย นะ influ ก็เป็น influ นี่ถือเป็นนักสื่อสารนะ ใช่ไหมเออแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ไปสื่อสารอะไรที่มันเป็นเอ่อทาง ไอ ทางทาง ทางการ แต่ influ ก็ยังคงสื่อสารนะเป็นตัวแทนของแบรนด์อะไรแบบนี้เออเป็น ambassador ได้ชาวกองนี้ energy ดี อะไรล่ะน่ารักคมคายเซ็กซี่คุณมีดีอะไรนะครับ ราชินีถ้วยนะครับ เจ็ด เจ็ดไม้นะ อืม Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ Nine of Pentacles เก้าเหรียญนะครับ ลักษณะของชาวกองนี้เนี่ย เออ ความงดงาม ความสวย การมีเสน่ห์ ราชินีถือถ้วย การมีเสน่ห์แบบผู้หญิงนะ ผู้ชายมาเลือกกองนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าความเป็น feminine เนี่ย มันสามารถดึงดูดได้ ไม่ว่าจะเป็น masculine กับ feminine คุณไม่จำเป็นต้องเป็น masculine อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าผู้หญิงบางครั้งเขาก็อยากได้การ take care ดูแลเอาใจใส่ เออ ใช่ไหม นะ อันนี้แหละนะ ผู้หญิงหลายคนก็แบบ แพ้ตรงนี้เหลือเกิน สังเกตดูพวกเสือๆอะไรเงี้ย เขาก็จะมีเทคนิคการเข้าหาผู้หญิง เขาก็ต้องมีเทคนิคการดูแลในระดับหนึ่ง เออ ในช่วงที่เขาให้ได้ นะ มันก็ต้องมีสิ่งเหล่านี้ผสมอยู่นะ ความเป็น feminine ผสมอยู่ รู้จักพูดขาขาอะไรเงี้ยใช่ไหม สำหรับผู้หญิงที่มาเลือกกองนี้คุณก็มีเทคนิคการสื่อสารนะ จะพูดในเชิงที่แบบว่า การใช้เสียงสองอะไรอย่างเงี้ย คุณสามารถทำได้ ดังนั้นนะครับ การมีเสน่ห์ของคุณนะ มาจากคำพูด ก็หมายถึงคารมนะ คารมดี มีความน่ารักไหม การแต่งตัวดูดี ดูงดงาม อาจจะไม่เชิงว่าเซ็กซี่ และอาจจะไม่เชิงน่ารักแบบอาโนเนะอะไรเงี้ยนะ แต่จะเป็นในรูปแบบของ ความงาม นะ ความงาม ความให้เกียรติตัวเอง ความเคารพตัวเอง นะครับ เออ จะเป็นลักษณะนี้ คือแต่งตัวดูสะอาดสะอ้าน นะ แล้วก็การใส่เสื้อผ้าที่มีความปราณีต บ่งบอกถึงการใส่ใจตัวเอง นะครับ มีความสามารถพิเศษ มีพรสวรรค์ และที่สำคัญคือเป็นคนที่มีจิตใจสงบ เก้าเหรียญอย่างเงี้ยจะอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสวนหน้าบ้าน อยู่กับอะไรเล็กๆน้อยๆ แล้วมัน เพิ่มความสุขให้ตัวคุณได้ นี่เป็นด้านดีของคุณที่คุณควรจะเก็บเอาไว้นะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย จักรวาลจะส่งอะไร ให้คุณมานะ เพราะว่า มุมดีๆของเราเราก็รู้แล้ว และช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะพัฒนาและเติบโตในมุมไหนบ้าง ราชาเหรียญเก้าดาบ เก้า ไม้ แล้วก็สามถ้วย เป็นเรื่องของการปรับพลังงาน โดยเฉพาะปรับพลังงานในเรื่องของความคิด ถ้าจิตของเราอ่ะชินกับการคิดอะไรในเชิงลบนะครับ ช่วงนี้ เวลาที่คุณมีความสุขอ่ะ ความคิดเชิงลบอัตโนมัติมันจะพุ่งขึ้นมาเองในหัวคุณ ก็เป็นช่วงที่คุณจะได้จับมัน เหมือนจับปูใส่กระด้ง เหมือนจับลิงนะ พอจับได้ปุ๊บคุณก็ไม่ต้องโทษตัวเอง เพราะนี่คือการทำงานของสมองของมนุษย์อยู่แล้ว ที่คุณจะต้องคิดอะไรเรื่องลบๆออกมาโดยอัตโนมัติ เป็นเรื่องที่คุณเครียด เป็นเรื่องที่คุณเครียดแล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้ นะ ทางที่ดีคุณรู้แหละว่ามันคงมีความสุขไม่ได้ นะบางคนอาจจะไม่ชอบโดนนินทาบางคนอาจจะไม่ชอบที่แบบชาวบ้านมาตัดสินเราเวลาที่เราเอ่ออยู่กับครอบครัว นะหรือว่าเราจะดูแลครอบครัวดีไม่ดีอะไรเงี้ยเราเราเปลี่ยนตรงนั้นไม่ได้เลยนะแต่ว่า มันมันกลายเป็นพลังงานลบที่มันทุกข์ถ้าเกิดว่าเราเก็บมาวนคิดกับตัวเองนี่คือการเอาไฟลนก้นตัวเองอย่างหนึ่งนะดังนั้นชาวกองนี้นะคุณเป็นตัวพ่อคุณเป็นตัวแม่นะครับคุณสามารถมีความสามารถที่โดดเด่นเรื่องการสื่อสารเรื่องการพูดคุยกับคนรอบข้างโดยที่ตัวคุณเองยังมีความหนักแน่นและมั่นคงได้อยู่ อยากให้คุณตระหนักรู้ด้านดีๆตรงนี้นะครับราศีธนูโดดเด่นดาว ดาว พลูโตนะดาวพลูโตโดดเด่นนะครับ มีอะไรอีกที่โดดเด่นราศีตุลก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนะครับดาวศุกร์นะครับโอ้ดาวศุกร์เป็นเกษตรที่ราศีตุลด้วยนะภพที่เก้าภพสุภะนะการเจริญงอกงามเจริญงอกเงยรวมถึงการ self develop ยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการ self develop เสมอๆนะชาวกองนี้นะครับพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกันก้าวไปด้วยกันนะครับ เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สามกองที่สามของเราเป็นกองบิชอปและ topic ของเราวันนี้ก็คือน่ารักคมคายเซ็กซี่คุณมีดีอะไรเรามาดูดวงกันนะครับวันนี้ไพ่ที่เป็นคนเลือกนะครับเป็นไพ่อัศวินถือไม้นะครับลักษณะของชาวกองนี้จึงเป็นคนที่มีความรวดเร็วนะครับเป็นคนรวดเร็วนะหยิบจับอะไรมาทำเร็วแต่อาจจะต้องระวังความใจเร็วใจร้อนนิดนึงเพราะมันจะทำให้คุณ แบบว่าบางทีเผลอพูดอะไรที่ ไม่ทันคิดอะแล้วคนรอบข้างเขาอาจจะเอาไปตีความอะไรที่แตกต่างจากเราได้ ซึ่งมันมาทั้งข้อดีข้อเสียนะจริงๆไพ่ทุกใบมันมีทั้งข้อดีข้อเสียหมดเลยนะ เออนี่แหละนะ อัศวินถือไม้นะครับเป็นลักษณะของคนที่รวดเร็วเนาะเป็นม้าเร็วได้ คือเวลาที่ที่ทำงานของเราอ่ะเขาขาดเหลืออะไรอ่ะ แล้วบึ่งรถไปแป๊บเดียว แป๊บเดียวเลยนะบึ่งรถแป๊บเดียว เสร็จถึง ถึงที่หมาย เรามาดูกันนะครับอะไรที่เป็นพลังงานของคุณนะอืม เรามาดูซิอะไร เก้าเหรียญนะครับอัศวินเหรียญนะ สองเหรียญว่ามีเหรียญเยอะจังเลย แล้วก็ชาริออตนะ เฮ้ยจะบอกว่าชาวกองนี้มีความเป็นนักซิ่งสิงนักบิดอยู่ในตัวนะ อันเนี้ยพี่เข้ม พูดตามหน้าไพ่นะอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่แบบเก่งเรื่องการขับยานพาหนะแต่ชาวกองนี้มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดรวดเร็วแล้วก็เฉียบคมเฉียบแหลมนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะเรื่องการเงินเป็นคนที่ยังดูยังหนุ่มยังแน่นยังสาวยังแซ่อยู่นะครับดังนั้นเวลาขับรถนะครับคุณจะเป็นคนที่ขับรถเก่งคุณจะเป็นคนที่ ซิกแซก นะใช้คำว่าซิกแซกได้ไหมคือคือคือเก่งเรื่องการขับรถการควบคุมยานพาหนะต่างๆการขับยานพาหนะต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นรถเรือเรือบินอะไรเงี้ยนะเออมีเรือบินใช่ไหมสมัยนี้ เอ่ออะไรอีกอะพวกเรื่องของ mechanic ต่างๆนะอาจจะไม่ใช่แค่ยานพาหนะแต่เป็นการควบคุมเครื่องจักรหรือว่ารวมไปถึงการควบคุม mechanic ต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องวัตถุเนี่ยคุณจะเก่งมากเกี่ยวกับเรื่องวัตถุสสาร นะเออคือคนที่เก่งเรื่องวัตถุเนี่ยจะโดดเด่นในโลกใบนี้นะเพราะโลกใบนี้เป็นโลกวัตถุนะรู้ไหมคุณได้เปรียบคนอื่นนะเออนี่มีด้านดีที่สำคัญคือมีมุมสบายๆมุม light ๆเบาๆมุมที่ตัวคุณเนี่ยสามารถจะ ยืนอยู่ตรงนั้น แล้วมีความสุขและทำให้คนรอบข้างมีความสุขได้ มีความสามารถเฉพาะตัว นะเรียกได้ว่าคนอื่นเอามาแทนคุณไม่ได้ นะเพราะการคิดกระบวนการการคิดของคุณจะเป็น mechanic จะเป็น mechanic จะเป็นอะไรที่แบบจับต้องได้ มองโลกตามความเป็นจริง นะแต่ก็มีชีวิตที่แบบสบายๆคืออยู่คนเดียวได้ แต่ถ้ามีแฟนถ้าอยากมีแฟนก็ได้ นะครับแต่ว่า เอออยู่คนเดียวได้สบายๆให้อิสระตัวเอง นะอันนี้คือลักษณะความเป็นคุณเลย นะเป็นข้อดีของคุณเลยนะอาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆไปบ้างพูดน้อยแต่ว่าแสดงศักยภาพของคุณเนี่ยเต็มที่ เรามาดูกันนะว่าชาว mechanic นะหรือว่าจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรดี virtuoso นะกองนี้ นะนักศิลปะหรือเปล่า มาดูกันว่ามีอะไรที่เป็นด้านดีด้านเด่นของคุณน่ารักคมคายเซ็กซี่คุณมีดีอะไรนะครับ Nine of Cups Ace of Wands นะ Ace of Pentacles มีเลขหนึ่งสองใบด้วยอัศวินถือถ้วย อ่ะอันนี้เรื่องของการพูดมาละ เรื่องของการพูดน้อยแต่มีคารม มีคารมคมคายถามว่าน่ารักหรือว่าเซ็กซี่ไหมอันนี้ขอไม่พูดถึงสำหรับชาวกองนี้แต่มันจะผสมอยู่กันในลักษณะของ วิถีการดำเนินชีวิตของคุณมากกว่า ความน่ารักและความเซ็กซี่ไม่ได้ออกมาในรูปแบบของกายเนื้อ แต่ว่าคุณพากายเนื้อคุณไปที่ไหนคุณพากายเนื้อไปทำอะไร มันจะเป็นตัวสะท้อนบอกความน่ารักและเซ็กซี่ในตัวคุณเพราะเวลาคุณหยิบจับอะไรมาทำคุณมีความสามารถคุณสามารถทำมันได้ดีคุณมีการฝึกฝน skillful นะเออมีการฝึกฝนมันมาเป็นอย่างดีหรือว่าทำมันคล่องตัวหรือถ้าเกิดว่าทำเป็นครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะรู้เลยว่าเออทำครั้งแรกไม่เป็นไรลองแล้วก็กล้าที่จะ หัวเราะกับข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะก็นี่คือครั้งแรกของเราอย่างเงี้ยนะครับกล้าริเริ่มสร้างสรรค์มีความริเริ่มสร้างสรรค์มีความคิดสร้างสรรค์มีอะไรใหม่ๆมีไอเดียใหม่ๆจึงทำให้ตัวคุณเป็นคนที่ดูสดใหม่อยู่เสมอๆนะ หยิบ หยิบจับอะไรมาทำสร้างเงินสร้างงานใหม่ๆ หยิบจับอะไรมาทำเป็น passion ใหม่ๆเป็นงานเป็นงานอดิเรกเป็นสิ่งที่คุณสนใจ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเสน่ห์ของคุณนะครับเพราะว่าคุณเป็นคนที่น่าค้นหาคุณเป็นคนที่มี passion คุณมี passion ต่อสิ่งใดก็ตาม นะอะไรก็ได้ในโลกนี้ที่คุณสนใจ คนอื่นเห็นคุณเขาก็จะมี passion กับคุณอ่าลองลอง ลองปรับดูลองดูซิว่าปัจจุบันนี้สนใจเรื่องอะไร นะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของแบบโลกวัตถุซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยนะครับ อีกอันนึงนะครับคือเวลาที่คุณพูดเวลาที่คุณหยอดอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนจะรู้สึกได้ว่า เสน่ห์ของคุณก็มาจากคำพูดเช่นเดียวกันดังนั้นชาวกองนี้ คุณจึงเป็นคนที่มีคารมนะครับอัศวินถ้วยกับเก้าถ้วย คุณเป็นคนที่มีคารม นะสามารถใช้คารมได้แต่ก็มีมุกตลกแปลกๆอยู่กับตัวด้วยเหมือนกันนะ เออเก่งเรื่องเรื่องเทคนิคเรื่องเครื่องยนต์กลไกเรื่อง mechanic ต่างๆดูมีเหตุผลนะครับอะไรที่มีเหตุผลอะไรที่มันเป็นแบบลำดับขั้นตอนมี mechanic ของมันอ่ะคุณจะถนัด แล้วช่วงนี้พัฒนาอะไรได้บ้างนะมีอะไรที่เกิดขึ้นอะไรดีๆกับเราแล้วเป็นช่วงที่แบบจักรวาลจะส่งอะไรมาสี่ถ้วย The Moon นะครับ The Tower เนาะแล้วก็ Four of Pentacles บางอย่างที่คุณแบบเอ่อเคยยึดติดบางอย่างที่คุณเคยตีกรอบให้ตัวเองบางอย่างที่ตัวคุณเคยรับรู้มันไว้จากจิตใต้สำนึกนะพิมพ์เขียวของคุณนะครับ คุณจะรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยรู้คุณเคยคิดมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดมันอาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องโลกวัตถุในเร็วๆนี้คุณจะรู้เรื่องนั้น นะครับแล้วมันอาจจะพลิกบทบาทของคุณเนี่ยไปโดยสิ้นเชิง แล้วบางทีคุณก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยเรามีมุมมองที่แปลกไปที่เปลี่ยนไปจากสิ่งที่เราเคยยึดถืออยู่ นะครับทำให้เราเป็นคนที่เข้าใจความเป็นสปิริชวลมากขึ้น นะเออนอกจากเรื่องของวัตถุคุณยังเข้าใจในเรื่องของเอ่อจิตใจหรือจิตวิญญาณมากขึ้นด้วยในเร็วๆนี้เลยนะเป็นข่าวดีนะเนี่ยแต่อันนี้มันแล้วแต่นะว่าตัวคุณจะเอ่อพร้อมเมื่อไหร่นะครับ แต่เร็วๆนี้ก็มีแนวโน้มว่าจะพร้อมเพราะคุณพร้อมที่จะเปิดรับอะไรใหม่ๆเสมอๆนะครับเป็นนักสำรวจ นะเสมอๆนะครับมี passion นะดังนั้นทุกคนก็มองว่าคุณก็มี passion เขาก็มี passion กับคุณ และที่สำคัญคือมีเสน่ห์แบบนี้นะครับ พอคุณได้ รับรู้เรื่องนี้นะจากคนรอบข้างคุณก็จะเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยเช่นกัน นะครับแม้ว่าช่วงแรกๆคุณอาจจะยังไม่เห็นด้วยแต่ไม่เป็นไรนะ เรามาดูกันนะครับลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับราศีกรกฎเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นนะมีอะไรอีกราศีพฤษภเนี่ยโดดเด่นนะครับดาวพุธในดวงชะตาของคุณก็ค่อนข้างโดดเด่นเช่นเดียวกันนะดาวพุธก็เกี่ยวกับ การพูดการสื่อสารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจจะมีความเจ้าเล่ห์อยู่บ้างเนาะเออ แต่มีคารมคมคายนะครับ ภพที่สิบนะครับภพที่สิบภพกรรมะนะ การงานที่มันเป็นแบบ เอ่อ calling เนี่ยเออเป็นเสียงเรียกร้องทางจิตใจที่เรียกร้องคุณ โอเคครบถ้วนแล้วกับชาวกองที่สามเจอกันท้ายคลิปนะครับสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะครับ Page of Swords นะครับเด็กถือดาบ นี่เป็นลักษณะพลังงานโดยรวมนะของทุกคนที่มาเล่นคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคนที่มีความกล้ามีความสามารถนะครับมีจิตใจที่แบบเต็มเปี่ยมไปด้วยความกล้าเออไม่กลัวนะครับอาจจะดูแบบ แก่แดดไปบ้าง <laughs> ใช้คำว่าอะไรกระโปโลไปบ้างใช่ไหม แต่คุณมีจุดเด่นนะ เออคุณมีจุดเด่นแต่ละกองก็จะมีจุดเด่นในแบบของตัวเองนะครับ จุดเด่นของ Page of Swords อีกมุมหนึ่งก็คือความมั่นใจความมั่นใจในตัวเองคุณมีความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจและก็ภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็น นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแล้วมันเป็นสิ่งที่สร้างเสน่ห์ให้ตัวคุณได้ถ้าใครยังไม่มีตรงนี้สามารถมีตรงนี้ได้เพราะนี่คือพลังงานที่ เป็นด้านบวกอะและมันคู่ควรกับตัวคุณ นะโอเคนะเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันเพื่อนๆ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับเป็น General Reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัดหรือว่าไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้นะ ดังนั้นรับไปแต่คำทำนายที่ดีๆอะไรที่ไม่ดีเพื่อนๆก็ไม่ต้องรับไปนะครับ นะเออขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังมากเลยอย่าลืมนะครับ ก็ Subscribe ไลค์แชร์ เลือกกองไหนอย่าลืมบอกพี่เข้มมั่งนะ นะอยากรู้ว่าเพื่อนเลือกกองไหนกันนะครับใครมีอะไรดีๆจะแชร์นะเพื่อขยายก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้หรือว่าใครที่รู้สึกว่าชีวิตมันแย่อยากระบายนะครับก็สามารถพิมพ์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เช่นกันเพราะว่าในช่องคอมเมนต์ของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่เข้มไป clean ให้นะครับก็ทั้งด้านบวกด้านลบเพื่อนๆสามารถพิมพ์เข้ามาได้หมดเลยนะครับหรือว่าเลือกกองไหนก็บอกพี่เข้มแค่สั้นๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนอกจากนี้นะครับ การ support ช่องนะยังมีเรื่องของการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกช่อง การดูดวงส่วนตัวหลังไมค์นะครับก็สามารถทำได้ นะครับหรือบางคนบอกว่าพี่เข้มฉันไม่ได้ชอบดูดวงเลยนะแต่ว่าอยากหาที่ปรึกษาเรื่องความรัก บอกพี่เข้มเลยนะครับบอกว่าเอ้ยอันนี้ไม่ได้มาดูดวงนะมาปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรัก นะพูดมาเลยนะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับพี่เข้มก็รับหน้าที่ให้คำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรัก นะโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับคลิปทุกคลิปของช่องเราเป็นคลิป Timeless เปิดไปดูเมื่อไหร่ก็เป็นดวงของเพื่อนๆเมื่อนั้นนะครับดังนั้นเปิดเข้าไปดูได้เลยไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับแล้วพบกันนะครับในคลิปอื่นๆนะสวัสดีด้วยครับ